สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับว่ากองทัพสหรัฐนั้นตั้งเป้าที่จะซื้อโดรนอย่างน้อยหนึ่งล้านลำใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าและอาจจะซื้อเพิ่มตั้งแต่ ห้าแสน ลำไปจนถึงหลายล้านลำต่อปีในปีต่อๆไปตามข้อมูลจากแดเนียลคริสตัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทบวงทหารบกสหรัฐคริสตัลได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการจัดโดรนของกองทัพบกในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์โดยยอมรับถึงความท้าทายเนื่องจากปัจจุบันนั้นกองทัพบกซึ่งเป็นหน่วยงานใหญ่ที่สุดของกองทัพสหรัฐมีการจัดซื้อโดรนเพียงประมาณ ห้าหมื่น ลำต่อปีมันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากแต่ก็เป็นก้าวหน้าที่เราสามารถทำได้เขาให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ระหว่างการเยี่ยมชมคลังแสงพิคาทินีโดยอธิบายถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองกระสุนตาข่ายซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้ดักจับโดรนในตาข่ายรวมถึงวัตถุระเบิดและเครื่องมือแม่เหล็กไฟฟ้าใหม่ๆที่เชื่อมต่อกับระบบอาวุธทางด้านคริสตัลและก็พลตรีจอห์นมาไรท์ผู้บัญชาการสูงสุดของพิคาตินีได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับบทเรียนที่สหรัฐได้รับจากสงครามของรัสเซียในยูเครนซึ่งมีลักษณะเด่นคือการใช้โดรนในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนโดรนขนาดเล็กและราคาไม่แพงได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งแทบไม่มีการใช้เครื่องบินรบทั่วไปเนื่องจากมีระบบต่อต้านอากาศยานจำนวนมากอยู่ใกล้กับแนวหน้าเขายังบอกว่ายูเครนและก็รัสเซียผลิตโดรนได้ปีละประมาณสี่ล้านลำแต่จีนน่าจะสามารถผลิตได้มากกว่าถึงสองเท่าของจำนวนดังกล่าวเขาย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำให้สหรัฐอยู่ในสถานะที่สามารถผลิตโดรนได้เพียงพอสำหรับสงครามในอนาคตโดยกระตุ้นการผลิตภายในประเทศทุกประเภทตั้งแต่มอเตอร์และเซ็นเซอร์แบบไร้แปรงถ่านเรื่อยไปจนถึงแบตเตอรี่และก็แผงวงจรปัจจุบันนั้นจีนถือเป็นประเทศผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของโลกเราคาดว่าจะซื้อโดรนอย่างน้อยหนึ่งล้านลำภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าและเราคาดหวังว่าภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนับจากนี้เราจะได้เห็นว่าในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งเราสามารถกระตุ้นห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งและลึกซึ้งขึ้นเพียงพอที่จะสามารถผลิตโดรนได้มากเท่าที่ต้องการเขายังกล่าวว่าพื้นฐานเขาต้องการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่กองทัพบกมีต่อโดรนคือเปรียบเสมือนกระสุนที่ใช้แล้วทิ้งมากกว่าจะเป็นอุปกรณ์ชั้นเลิศสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานก่อนหน้านี้ว่าหน่วยงานประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือว่าดอทของกระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังเป็นผู้นำในการปฏิรูปโครงการโดรนทางทหารของสหรัฐซึ่งรวมถึงการจัดหาโดรนราคาถูกหลายหมื่นลำภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐได้มีการเสนอร่างกฎหมายที่จะสั่งให้กระทรวงกลาโหมสร้างโรงงานในเท็กซัสซึ่งสามารถผลิตโดรนได้มากถึงหนึ่งล้านลำต่อปีอีกด้วยปัจจุบันนั้นการนำเข้าโดรนเชิงพาณิชย์ของจีนคิดเป็นส่วนใหญ่ของยอดขายโดรนเชิงพาณิชย์ในสหรัฐโดยมากกว่าครึ่งหนึ่งนั้นมาจาก ดี เจ ไอ ซึ่งเป็นผู้ผลิตโดรนรายใหญ่ที่สุดของโลกนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์สงครามในปัจจุบันซึ่งโดรนนั้นเข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งในเรื่องของสถานการณ์สงครามและสหรัฐเองนั้นปัจจุบันการจัดหาโดรนเข้าประจำการในกองทัพก็ยังน้อยกว่าที่ควรจะเป็นดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เลยมีความต้องการในการที่จะจัดหาโดรนอย่างน้อยหนึ่งล้านลำใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าแล้วก็จะมีการซื้อเพิ่มอย่างน้อย ห้าแสน ลำในปีต่อๆไป อีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ